ชัดเจนนะ วิน เมธาวิน ใบเฟิร์น เป็นแบบในข่าวลือจริงไหม อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เมาส์สนั่นวงการบันเทิงที่มีข่าวลือที่ว่าพระเอกรุ่นน้องซุ่มคบนางเอกรุ่นพี่ นั่นก็คือนักแสดงหนุ่มสุดฮอตวิน เมธาวิน โอภาสเอี่ยมขจร และนางเอกชื่อดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้หนุ่มวินได้ออกมาเปิดใจแล้วค่ะว่า เจอข่าวนี้ไปก็งงกับข่าวเฉยๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ได้รู้สึกอะไร ตัวจริงพี่เขาน่ารัก ในมุมของผมพี่เขาสวย น่ารักทั้งนอกจอและในจอเลย แถมดูเป็นคน friendly อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นออกมาเปิดใจเคลียร์ข่าวว่ากับน้องวินถ่ายงานพรีเซนเตอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่เคยเจอในชีวิตประจำวัน เจอกันในงานทำงานสนุกดีค่ะ ไม่เคยคุยนอกรอบ ไม่มีช่องทางการติดต่อส่วนตัว